เราไปเปลี่ยนบรรยากาศพูดคุยกับนักวิเคราะห์ผู้หญิงกันบ้างดีกว่ากับทางด้านคุณวิลาสินีบุญมาสูงส่งค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณวิลาสินีคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนุ้ยค่ะ
โอ้โหนี่เรามาเปลี่ยนบรรยากาศปกตินักวิเคราะห์ในรายการของเราจะเป็นผู้ชายนะคะ
วันนี้เราจะจัดคู่กันผู้หญิงกับผู้หญิงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะมาจับคู่กันวันนี้อยากให้พี่ช่วยดูในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นไทยหน่อยสิคะวันนี้ปิดลบไป สิบสามจุดสี่แปด จุดมองยังไงบ้างคะ
ค่ะ พรุ่งนี้นะคะเรามองดัชนีเซ็ตอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะ
ค่ะ
ก็ได้รับผลบวกจากที่ช่วงบ่ายสบคมีรายงานผู้ติดเชื้อก็ลดลงนะคะ
อืม
มองทั้งสัปดาห์ก็ยังลดลงเราก็ค่อนข้างสบายใจคือในขณะที่เพื่อนบ้านในโซนเอเชียเขากลับมาน่ากลัวกันใหม่นะคะแต่เอ่อแต่ของเราเนี่ยยังตัวเลขยังพอยังไปได้แล้วก็ค่อนข้างน่าสบายใจอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเมื่อเมื่อเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ถือว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็รอประเมินว่าน่าจะได้ปลดล็อกดาวน์บางส่วนตามที่ได้มีข่าวออกมานะคะ
อือฮึเอาล่ะเมื่อเมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะคะมองเอ่อหุ้นกลุ่มไหนบ้างที่น่าสนใจที่หลังจากที่สถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายลงบ้างแบบนี้คะ
ค่ะ อย่างช่วงนี้เนี่ยถ้าโควิดร้ายแรงเนี่ยเราก็ไม่ใช่ร้ายแรงสิ คือหุ้นหลายๆตัวได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ก็มองว่ามีหุ้นบางตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบนะคะ
ค่ะ อืม
คือในแง่ของเอ่อรายได้เขาก็ไม่ได้ปรับลดลง คือถ้าอย่างเป็นโรงแรมเป็นสายการบินกลุ่มท่องเที่ยวเขาปิดกันเฉยเลยนะคะแต่อย่างกลุ่มสื่อสารเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องใช้โทรศัพท์
ค่ะ อ๋อตอนนี้
แล้ว แล้วยิ่งเรามาคืออย่างช่วงนี้ก็ work from home กันเยอะเลยรวมทั้งดิฉันด้วยครึ่งค่อนเดือนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็กลายเป็นว่ายังยิ่งต้องใช้บริการเขาเยอะขึ้นนะคะทั้ง
อือฮึ
Wi-Fi ทั้งระบบเลยต้องจัดเต็มเพื่อให้มันไป ห้าจี ให้ได้ มันทำงานได้รวดเร็วทันใจนะคะ เรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็มองว่ากลุ่มสื่อสารเนี่ยได้รับผลกระทบน้อย ถือว่าเป็นหุ้นปลอดจากโควิด สิบเก้า นะคะ
อืมกลุ่มสื่อสารแบบนี้แล้วตัวไหนที่เด่นๆน่าสนใจบ้างคะในกลุ่มสื่อสาร
ก็จะเป็นเอ่อโอเปอเรเตอร์ใหญ่ทั้งสามรายนั่นแหละค่ะ Advance ดี
ค่ะ
แท็ก True นะคะ
อือฮึอ่ะไปดู Advance กันก่อนละกันอันนี้มีกรอบราคาอะไรที่น่าสนใจไว้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับ Advance นะคะ กรอบเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะคะ
ค่ะ
ตัวแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่แป๊บนึงนะคะ พอดี
ค่ะ สำหรับวันนี้ Advance ก็ปิดไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
ตัวเลข สองร้อยสามแนวต้านอยู่ที่สองร้อยสามคือพอดีจดมาผิดค่ะเหลือสามสิบตกใจ
ค่ะ สองร้อยสามนะ
นะคะส่วนดีใช่ค่ะ ดี แท็ก เนี่ยแนวรับจะอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะแนวต้านสี่สิบสี่บาทค่ะ
ดีแท็ก
แล้วก็ True นะคะทีมเทคนิคเราดูให้บอกว่าแนวรับสามบาทสิบสตางค์แนวต้านสามบาทสี่สิบค่ะ
T True นะคะ เดี๋ยวดูดูกราฟแป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
T R U E อ่ะ True
ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ถือว่าปิดไป สามจุดสองสี่ บาทนะคะ
ค่ะ
อือฮึก็ถือมองว่ากลุ่มสื่อสารเป็นหุ้นที่น่าสนใจในช่วงเอ่อหลังจากที่สถานการณ์ที่จะเริ่มคลี่คลายนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เรามองว่าได้ประโยชน์จากในช่วงล็อกดาวน์นะคะ
ค่ะ อืม
ต้องจำภาพว่าพอมีข่าวจะล็อกดาวน์พวกเราทำอะไรกันคะ ไปซื้อของใช่ไหมคะไป
อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะ
กักตุนเอาไว้
อัดอั้น
กะ กะคือดิฉันไปช้ารถติดนะ
ค่ะ
ซื้อไข่ไก่ไม่ได้อะทุกวันนี้ซื้อไข่ซื้อไข่ไก่ได้แต่ว่าใน
ค่ะ
ซี พี เซ็ตมาร์ทราคาแพงกว่า
อ๋อ
ในอดีตที่เคยซื้อได้นะคะเราก็มามองทางกลุ่มที่ขายสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าที่ใช้จ่าย
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันอย่าง แมคโคร บี เจ ซี ซี พี ออ ที ยู แล้วก็ ทีเอฟ
อืม
มาม่า
ค่ะ
นะคะมาม่ากับกับเชลปลากระป๋องนี่เกลี้ยงเลยค่ะ
โอ้โหไปไม่ทันโดนกักตุนเนาะ
นะคะ อืม ใช่หรืออย่างแมคโครเนี่ยมีเพื่อนส่งรูปมาในโซเชียลนะคะแล้วพอดูสาขาอ้าวสาขาปากซอยบ้านดิฉันเอง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
เราก็โหคนเยอะขนาดนั้นเลยแล้วก็ถ่ายรูปเชลฟ์เกลี้ยงเลยแต่วันรุ่งขึ้นดิฉันไปอ่ะมันคนละภาพกับเชลฟ์เกลี้ยงอะค่ะเชลฟ์มันเต็มเหมือนเดิม
ค่ะ อื
ก็แปลว่าของไม่ขาดแน่นอนแต่กลายเป็นว่าเขาก็ขายดีค่ะ
ม ค่ะ โอ้แล้วเราชอบชอบตัวไหนสุดอะคะ
ชอบตัวไหนที่สุดเหรอคะอืมก็มีชอบแมคโครนะคะกับ
อืม
ซีพี
แมคโคร
ออล ค่ะเพื่อนยำยากนะคะ
อ่าฮะ
ถ้ามีเวลาก็ไปที่ร้านขายส่งหรือไม่ก็เพื่อนใกล้บ้าน ซี พี ออล นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น
อ๋อ
ฝากท้องไว้ที่นั่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> หิวเมื่อไหร่แวะไปได้
เดี๋ยวจบรายการนี้จะออกไปซื้อมาจากตู้ในตู้เย็นอีกค่ะ
<laughs> หิวพอดีเนาะเอาล่ะขอในส่วนของราคากรอบของแมคโครหน่อยสิคะ
ค่ะแมคโครเนี่ยค่ะแนวรับจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดสาม นะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวต้าน สามสิบหกจุดห้า ค่ะ
สามสิบหกจุดห้า เอาล่ะอือฮึแล้ว
ใช่ค่ะ
ซี พี โอ ล่ะคะ
ซี พี โอ แนวรับ หกสิบสามบาทห้าสิบ แนวต้าน หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ค่ะ
ค่ะ อ่า วันนี้ได้สองกลุ่มนะคะ กลุ่มสื่อสารแล้วก็กลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มอะไรเลยนะ ค้าปลีก
กลุ่มค้าปลีกใช่ค่ะ
อ่ากลุ่มค้าปลีกนั่นเองนะคะเอาล่ะวันนี้สุดท้ายฝากทิ้งท้ายถึงนักลงทุนหน่อยสิคะเพราะว่าวันนี้เข้ารายการเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณวิลาสินี
ค่ะก็ ยินยินดีตอนเอ้ยไม่ใช่ค่ะยินดีที่ได้เข้ามานะคะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัว
ค่ะ <laughs>
นะคะกับกับคุณนุ้ยแล้วก็ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ อื ม
ค่ะก็ช่วงนี้เนี่ย
ค่ะ
ราคาน้ำมันก็ตื่นเต้นคือเมื่อวานตอนค่ำนี่บอกราคาน้ำมันมีติดลบได้ด้วยเหรอช่วงนี้ก็ต้อง
ค่ะ อืม
จับตาดูเป็นพิเศษนะคะแล้วก็
ค่ะ
ช่วงของช่วงนี้ก็หุ้นแบงค์ทยอยประกาศผลประกอบการนะคะเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะหมดเลยหรืออย่างตัวช้าที่สุดน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะเพราะทางแบงค์เขาก็มีเรื่อง
ใช่ค่ะ อืม
ที เอฟ อาร์ เอส เก้า เข้ามาใหม่ที่เขาประยุกต์ใช้นะคะก็มีหลายๆเรื่องแต่ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ผลเนี่ยไตรมาสหนึ่งยังไม่ชัดเจนเห็นชัดเจนตอนไตรมาสสองหรือว่าอาจจะ
อืม
ห่วงไป
ค่ะ
ฟื้นเริ่มจะฟื้นได้อาจจะเห็นไตรมาสสามโน่นเลยนะคะเพราะว่า
อืม
คือต้องบอกว่าแบงค์เนี่ยใครๆหลังชนฝาแต่แบงค์เป็นฝาที่ใครๆมาพิง
ค่ะโอ
เราจะเห็นว่า
้
แบงค์ที่ต้องเตรียมเงินไว้เยอะมากอย่าง เอส ซี บี เนี่ย
ค่ะ
ถึงขั้นว่ายกเลิกแผนซื้อคืนหุ้นเลยนะคะบอกว่าขอ
อืมใช่ใช่
ขอเตรียมไว้รับมือสภาพคล่องนะ
ค่ะอือฮึ
อืม เพราะว่าอย่างช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยหุ้น property
อืม
ที่พูดกันเป็นห่วงกันว่าเอ๊ะจะขายคอนโดไม่ได้ขายบ้านไม่ได้จะขาดสภาพคล่องจะมาโลโอเวอร์หุ้นกู้ที่ครบกำหนดชำระคืนในปีนี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ๋อค่ะอา โอเค
ที่เช็คเช็คไปอ่ะแผนสำรองก็กู้แบงค์ไงคะ
ค่ะค่ะ
กู้แบงค์ว่า
อืม
แบงค์แบงค์ตอนนี้ก็คือเอ่อก็ได้ backup ใหญ่มานะคะแบงค์ชาติ
ค่ะ โอ้โฮ อืม
ที่ บ่ายวันอาทิตย์ ถ้าจำกันได้ว่าเขาเขาไม่เคยประชุมด่วนเลยอ่ะเขาก็ประชุมแล้วเขาก็
ค่ะพี่ อือฮึ ค่ะโอ้เอาล่ะ
ตั้งกองทุนเสริมสภาพคล่องนั่นค่ะก็ฝากติดตามฝากติดตามนะคะในทุกๆเรื่องแล้วก็ติดตามข่าวสารได้นะคะทั้งเว็บไซต์ทั้งเทเลแกรมค่ะ
เสียดาย ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles> ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะอุ๊ยเสียดายเวลาหมดแล้วค่ะไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญมาสัมภาษณ์กันอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณวิลาสินีบุญมาสูงส่งค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกจำกัดมหาชนนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะนุ้ยลาไปก่อนค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ